สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่สี่นะครับผม สำหรับวันที่สี่นะครับผม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่สองวิ่งรูดเจ็ดกับเก้านะครับผมไม่มานะครับผมสอง เก้าก็ไม่มา สำหรับเลขที่ออกนะครับผม ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าสามหก ห้าเจ็ดเป็นล่างชุดหกตัวนะครับผมแล้วก็ศูนย์ห้า เป็นล่างชุดสี่ตัว แล้วก็ห้าสามหก เป็นชุดสามตัวบนนะครับผม สำหรับห้าเจ็ดนะครับผมแอดมินก็มีอยู่เจ็ดห้านะครับผม สำหรับสามหกนะครับผม แอดมินมีเก้าสามนะครับผม สลับตัวกันนะครับผม สำหรับงวดนี้ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม หลุดไปนะครับผมก็เข้าเฉพาะ ล่างนะครับผม ทางสปป.ลาวนะครับผมจะเอาห้าเจ็ดเป็นเกณฑ์ล่างนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีดนะครับผม เป็นกลุ่มฟรีนะครับผมไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่เจ็ด สำหรับวันที่เจ็ดนะครับผมเลขในตารางจะมีห้า สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สี่นะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ห้านะครับผม วิ่งรูด ศูนย์กับหก สำหรับห้านะครับผมจะมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม และก็ห้าสี่ สำหรับศูนย์ มีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หกกับศูนย์เก้านะครับผม และก็ศูนย์แปด สำหรับหกนะครับผม หกสอง หกสี่ หกห้า และก็หกแปด สำหรับในชุดกันนะครับผม ห้าเก้า ศูนย์เจ็ด และก็หกเจ็ด เบิ้ลมีห้านะครับผมศูนย์ศูนย์แล้วก็หกหก สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผมคือหนึ่ง สอง สี่นะครับผม แปดห้าสาม เก้าหกหนึ่ง เก้าหกแปด เจ็ดศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์ห้าหกนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่ห้านะครับผมวิ่งรูดศูนย์กับหกนะครับผม เม็ดเดียวนะครับผมคือห้านะครับผมสายวิ่งสายรูด สำหรับห้านะครับผมมีห้าสี่ ห้าสาม แล้วก็ห้าสอง สำหรับศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับผมศูนย์สี่ และก็ศูนย์สอง สำหรับหก หกสี่ หกห้านะครับผมหกแปด สำหรับในชุดกันนะครับผมมีห้าเก้า ศูนย์เจ็ด แล้วก็หกเจ็ดชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิร์นห้าห้าหกหก สำหรับสามตัวนะครับผม หนึ่งสองสี่ แปดห้าสาม เก้าหกหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ห้าหกนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ